ไอ้เด็กมันนี่ไม่ตอมเปลือ ตึงไอ้ข้าวกับมันโจมการโจรกรรมรถพี่น้องครับข้ามแม่น้ำโขงสามารถลักได้ภายในสองนาทีเดี๋ยวผมจะจำลองภาพไปดูนะครับต่อสายตรงตรงนี้นะครับโอเคควงมาเขียตรงนั้นแป๊บเดียวหาหามไปได้เลย ให้หยุดไรแกเด็กกลางบ้านเราไม่ลักรถปูนไปยำน้ำอ่ะ แล่จากนั้น นะจีนะไม่ปักมั่วกู น้องจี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  น้องจี น้องจีคนเดียวของพี่เอ้ย ยิ้มเลยเว้ยดูจี กินได้ตึงกินตึงน้องจี ตอนนี้ละดูจีก็ยิ้ม กูมันจีพอที่จีแล้วว่าจีไม่จีบ อ๋อจีไปแล้วว่าจีไม่จี มัวกลันมัวกลันนะมัวกลันวันนี้อยากได้แม่จีไม่เคียงกลางนอนกุด กุดตะละลุดตุดกุด กุดตะลุดตุดตุด ตุด เอ๊ได้ดูจีด้วยเว้ยเกินจ้ะเปรี้ยร้อย ก็ว่าไอ้ยา มึงลงปนากำบาลูก เราวัด เวทนา ดูจี จีเออ จีซอยนี่ รำกับเรารอบนี้ นะเปื่อนโกงตัวเอง นะ รำกับเพื่อนเราให้ไรว่ารำกับเพื่อนเราตี ปลื้อแล้วแกมาชวนให้ฉันรำแล้วตื่นไหนต้นนุ้ย ฉันไม่รำฉันสำรวมจะไม่ใจบา ปลาได้แกเตือนรำวงอย่าเล่นว่า เว้นเวลาไม่เคยรองจาลาวันเตือนกุดเอออะไรแกเป็น ก็ได้ยินโย่นังรองอะไร ก็ได้ยินโย่ ตายโอ้ก็จักตีแล้ว ดูดูโกรธดูดูโกรธมันแรงก็ไปแล้ว คนเราแม่เฮ้ยไปทำไรมันเกินเหตุไปนักแรกแล้ว กูมต้นให้ ฮ่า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  ตายโหงจะมึงกูว่า ว่าแล้วอย่าไปเล่นกับแกซอย ตัวน้อย มาได้ร้อย ได้ตายว่า เฮ้ดูกับเวรครับเรา ตายไปแล้ว นกแกกูตรงนี้ นายนุ่นเลยยกขึ้นมาดิบอกมันเตะ ยกขึ้นมาดิ ให้ยังยังยัง มึงแลกันเลยนกกาลาเตะจ้ากันทำเลย มึงโรมันแต่ไหนว่ากูร้องเพลงมึงเตรียมมากูเหลืองว่ะ มึงโรมันแต่ไหน มึงโรมันแต่ไหนแต่มึงแต่แรก แรกเลยไปไปแล้วไปแล้วที่ฮะ ใจที่ไม่รักเบื่อแล้วอะ ฮะ ที่มีคนไหมก็บอก เพื่อนไม่ใช่ว่าอะไรที่ กูยิงกัน มาก็เปิดแล้ว มึงอย่ามามั่วนะนายด้วยนะกูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว ว่าความอดทนกูมีน้อย กูทนไม่ได้นะมึงมายกวันนี้ กูบอกกี่ครั้งแล้วกูไม่ชอบกูกินโมโหกูทนไม่ได้ เอ็นตุลาทัดก็บอกว่าสีทนได้ ข้าแล้วสีทนไม่ได้ สีไม่รักเพื่อนแล้ว สีจ้า อืม สวยอย่างนั้น มึงเล่นกระดาษแต่กูยิงตายกูเปล่าว่ารำคาญนักหน้า มาร้อย ห้าว่าเป็นปลากูไม่ต้องแต่งมัน ห้าร้อย คนปนี้ไม่ร้อย รักแหว ได้เซนเซอร์ออกสีดีคุณ กูเคยเขียนนะฮะ ว่าป้า ต้นจำไว้นะดูที่นะ ต้นจำไว้เลย ว่าโบสถ์นั่งไม่ไม่กี่วันเสร็จหรอกก็ดีตอนป้าป้าลุยเออ น้อย ผมด่าร้อย สักจิตนี่เคยปล่อยโบสถ์ทางรังอยู่นะ ก็ทำให้เป็น ผมนักเลงแล้วไปผ่อนผ่อนไปได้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  อาจารย์ครับ อาจารย์เอาไว้แล้วครับนะผมไม่กระตินเลย อาจารย์นะไว้ก่อนอาจารย์นะผมได้เลย ไม่ปลอดภัย ผมก็ตูด เออแต่ในนู่นเลยอาจารย์นะมาหรือไม่คนละคนกันเราคิดไปได้คนพระ คงตื่นนั้นฉันอยู่ในยาม ก็เห็นนะ ก็อย่างนักหน้าพอเปิดเครื่องติดไม่หยุด ไอ้โลก ฮะ ใครอะโยม ฮะ โยวัดโยวัด ฮะ ฮะอ๋อ คอยน้อยอ่ะ อ๋ออ๋อไหนห้างอ๋อเพื่อโยม บุญปลา อ๋อฮะทำไรอ๋อตรวจสอบ แล้วก็ตายแล้วโยมอ๋อ ไม่ตายเลยแกบุญไปน้อย ฮะ ตายแล้ว กำแลดีกว่าที่ ถ้ารวมยังไม่ตายเยอะ แม่เอ้ยจ้าปุโต ช่วยอาจารย์ติดนิ้วตายแล้ว นิ้วน้อยติดช่วยแป๊กที่ดี แม่เอ้ยแม่ ตายว่าได้อะโยม ปลัดลังตาย ตายหายนี่นะ อ๋อ อ๋อเออ เออบนไปตรวจต่อได้ก็ ต่อได้นะ ฮะ วันที่สามสิบเดือนไหน เดือน มกรานี้เหรอ ฮะ ฮะ ไม่รู้ว่างไหมแต่โยมเออ เออไม่รู้ว่างไหม แล้วโยมไม่ตรงต่อต่อโยมคอย อ้าว สามร้อยต่อวันนะ นายห้างไว้สามร้อยต่อวันนะ อ๋อไม่ไกลเออได้นะ เออ เออเลยถ้าโยมว่างไงก็ช่วยเอามัดจำมาที่วัดสักห้าสิบบาทที่โยมอ้าว มัดจำกันนะ อ่าวันที่ยี่สิบเก้าไม่ว่างพอดี เลี้ยง เลี้ยงปีใหม่ที่วัด พอดีแต่จงนู้ตรวจหมากไม่ไม่ว่างอ่าถึงอ่าย้อนย้อนมาเลี้ยงย้อนหลังวันที่นี้ยี่สิบเก้ามกราที่วัดรับเวียนควักไว้แล้วเนี่ย ปลาจับกองควันกันเออ อ้าว ช่วยร้อยช่วยจันกันกับเพื่อพอได้แหลก อ่ากองจ้าวัดรางวัลใหญ่เนี่ย ใช่วอนมังบงมังใช่ครบ รัดกดกันยัง เออได้โยมนะวันที่สามสิบมกราเออเดี๋ยวไปจดเลยฮะจานจานจานขานี้ขานี้ เรื่องขานี้ก็ว่าแค่นั้นเออ ไปจดไว้ที่ไปนายเตียงไป รอยวันที่สามสิบมกรานายอังคอยบุญทวดกับ จดไว้ตรงน้อยเตดันไปกิ้วบุกกวน รอย จดไว้กด จดเนี่ย วันที่สามสิบมกราคมนายอ้างราบุญสวด จดแล้วกับเรียบร้อย จดไว้แล้ว อัน หาตึกไอ้ไรกับโตไม่ได้ใจอย่างนี้กู ติดแรงว่าดักใจแล้ว ค่อยแล้วรับเลยจ้ะอัน รอ อดไหนอ่ะ อ๋อนายกอ๋อจ้าจ้า เคยนี้ร้องเหรออ๋อรองนายก เอออดเมื่อกันเจอจำไม่ได้ อ๋อรองอดเออจ้าจ้าจ้า จ้าแล้วจ้าว่านายกอันนี้อืมไอ้ร้อย อ่าเออตันรองเป็นพื้นมังอะโยมอยู่ที่วัดสาม สามสิบเออ สามสิบติดของนายห้างคอยเสร็จแล้วก็ไปตรวจสอบโยมนิวอ่า บนวัดดอนยานะโยมนะอาตมาไม่ว่าง เออ อ่าไม่ว่างไม่ขึ้นไม่ได้โยมคอยก็ดีกับอาตมานะเออบนบนวัดดอนยานะฮะ อ่า ปั่นเป็ดเนาะ อ่าได้ไปโยมเออได้ไปโอ้เออการนี้ได้ไปได้ไปอ่าอ่า น้อย เลี้ยวจอยโอ้เตะหมากไปก่อนแต่ดูคนนี่ยืนมาดก็ไม่ได้ควร นาทีกับมึงกดเบอร์ตัวรับตัวเข้าติดตัวเข้าใช่ไหมกันจี ช่วยกูทำโต๊ะเลย อ๋อนกแล้วอาจารย์เรา เรารู้ดังไหมเรากวักเลยติดไม่ติดก็กวักเลยคน ไม่ได้ยินเลย
บริการรับฝากหมายเลขโทรกลับ
กว้าไปตีก็อย่าโยมอ๋อ คอยไม่รู้เมียน้อยไหนอ้างคอยไหมอันนี้ มึงแล่เอินตีอย่าเมียน้อยกันเลยว่าแกตื้อตำมาอ๋ออันเออ จ้ากดพิษ จ้าโตก็ เบอร์ไหนอ้างรัดเลย รับน้อยรัดเรา ก็เดินที่น้อยก็เดินก็เดินกูแล่ ตื่นกว้างไอ้ดีตื่นแล่เบอร์เนี้ยจุนอะไรกันเดี๋ยวให้กูเล่น จะกลายติดแค่ไหนอ้างใจไม่ไกลว่างกัน คนเจอตัวจัง ของกวางแรกกวางเล่น ในห้างไอ้แค่รถกล้วยอยู่ไหม
ฮัลโหล อันที่ไหนห้างคอยมาละโยม อันนี้อาตมานะพอดี อาตมาโทรมาว่าวันที่สามสิบไปเด็ดไป อ่าวันนี้เชียงแห้งชวนดีร้อน อ่าเนี่ยลูกมาบ้าไปนอนโรงพยาบาลสี่คืนนะ อ่า อ่าขอบคุณวัดเขาชานะโยมนะ เอาละตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็
ไม่เจียงเลยนะ แห้งเร็วเจียงกว่าป้า ห้องเตะแป้งไว้ก้อนนะคุณเรา ทำได้อย่าง ไม่ได้แกติดบ้าแล้วตัวจำปัว เฮ้ยแม่ติดแม่ปักหนังเลย รับได้ถ้าปัวอย่าพูดเครื่องป่านนี้ โล สามสิบไม่ว่างแล้วโยมเออ เออติดกล้องตันรองนายกรองออด เฮ้เขาให้ตั้งปันเป็ด ไม่ว่างไม่ว่างจานจานเออบนวัดอื่นนะ ฮะใครนี่ ฮะ อ๋อใคร อ๋อ อ๋อรองออดเป็นเจ้าโยม บอกบอกเหลือกอะ ไอ้โอ้โหผมปอน เรียบร้อยแล้ว ปั่นเป็ดกระจุนจ้ำรอยก็กว้าว เรียบร้อยแล้ว ได้ไทยกูว่า กูทุ่มมันโน่นหมดกันก็ไปไทยอยู่เนี่ยกรันมา ก็เรียงนกคุ้มไว้ในวัน
เด่นนุ้ย มึงโทรบอกโยมก้อยที่ว่ากูว่าง โทรไอ้ที่ที่
เสียงแห้งโตไม่หรอก
ตายหกแล้ว